เพราะคดีอย่างแกมันต้องจับตายแล้วแหละ ก็ยิงต่อสู้กัน
ใช่
แล้วฝ่าด่านได้ไหม
ได้
และผลลัพธ์เป็นไงตำรวจตายกี่นาย
ตายหมดเลย
เอากูก็เชื่อมึงนะ ว่าตายหมดเลยแต่เขาอยากรู้มึงถูกจับด่านไหนเนี่ย นี่ด่านสองมึงก็ทลายร้อยคนแล้วว่า
ยังรอดเลย
โดนจับที่ไหน
โดน โดนด่านสาม
ด่านสาม แสดงว่า ด่านสามตำรวจกี่นาย
เจ็ดร้อยกว่านาย
โอ้ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
บังถนนไปหมดเลย
บังถนนด้วย
ล้อมล้อมไปหมดแล้วตอนนี้
ล้อมรถแกแล้วแกตัดสินใจยังไง
ใช่ ยิงขีปนาวุธเข้าไปเลย
รถกระบะคันมึงขนขีปนาวุธไปเลยเนี่ย เออถ้าเป็นเป็นสิบล้อกูจะเชื่อบ้าง แสดงว่าแกไม่ไม่ยอมถูกจับ
ไม่ยอม
สู้เครื่องสู้ตาย
สู้ตาย